สวัสดีครับเพื่อนพี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใส่แรงงาน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้คนใส่แรงงาน มีลุงอ้วนมา เปิดราคาควาย ให้พี่น้องเนาะครับผู้เพิ่น เลี้ยงควายพี่น้อง ยุ่งยากหลายว่าซั่น สิปลดปล่อยความยากอีก ไปยี่ที่ไม่เยล่าเวลาพิกัดบ้านห้วยคู่หมู่สิบสี่ตำบลนาหนัง โคนพิสัยหนองคายพี่น้อง เบิ่งดูพุ่น กล้วยเพิ่นกำลัง กินใบอ้อยแห้งเฟี้ยงแห้งพี่น้องเอ้ยเลี้ยงง่ายครับกล้วยก็ได้ กล้วยหาตัว เพิ่นมาสิขายออก มาเบิ่ง มาไปเลี้ยงซอยเพิ่นได้พี่น้องเนี่ย มีตัวอ้วนลำๆว่ามันสร้างน้อยกว่าแล้วแต่ละตัว มันก็เสียดายแต่เพิ่นจะขายออก เฮ็ดหลายหลายแนวผู้ผัวก็ หารับเหมาต่อเติม <laughs> สร้างก็ได้ใช่ล่ะสร้าง <laughs> ยากว่าเลี้ยงตะควายนี่บ่ได้ไปไสมาไสมาซั่น ผู้ยายก็ เฮ็ดสวนเฮ็ดสวนอ้อยพี่น้องคนน่ะเจ้าของเพิ่นย่างห้วยห้วย <laughs> เออมาเอามาเอาซั่น ว่าน่ะมีทั้งรถดำรถไถพี่น้องเอ้ยยากเฮ็ดเวียกทำงานหลายอื่นหลายอย่าง เพิ่นสิเปิดราคาขาย ห้องราคาขายไปหลายไปได้ล่ะเพิ่น ฮะ ตู้ที่ หัวก็ <laughs> ไอ้แม่บ้านบ่โรดมาท่านว่า ขายหลายไปได้เถอะ โอ้ โอ้เพิ่นบ่ห้องแพงดอกพี่น้อง เพิ่นห้องเก้าสิบว่าซั่นเก้าหมื่นนั่นละ เอาเบิ่งเอาเด้อเพี่ย โอ้ยมีแต่ควายแม่ไม่มีควายผูจักตัวพี่น้องเอ้ย ตะกี้ควายเพิ่นหลายกว่านี้เด้นี่ ว่ามีท้อง ใกล้สิออกแล้วแต่ละตัว อ้างป้างไอ้เปียกอยู่เพิ่นน่ะ เพิ่นผสม ควายพอพันธุ์ใหญ่ไว้เด้พี่น้องมึงนึกเพิ่นน่ะ ว่ามันใกล้สิออกแล้วแม่นี่เงื้องหางเถอะเลอเถอะเลอ <laughs> เจ้าของมันห้องมาเพิ่นมา เก้าหมื่นว่าซั่นพี่น้อง ห้องผ่านไว้ดอกว่าต่อได้ดอกจักหน่อยดอกว่าซั่น พอได้ส่งขลุดคาล่าเพิ่นว่า โอ้กล้วยมาตัวใหญ่แต่น่าเอ้ย กล้วยหาตัวพี่น้อง มึงดูพุ่น มาเอาเด้อมาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย กล้วยถือกล้วยถือ นางคำแก้วนางดาวเรืองว่าน่ะ เพิ่น เพิ่นได้ยักลูกจักคุณเลยนี่ ลูกสองน้องยังสวยเพิ่นว่าเนี่ยเพิ่นแต่ละตัวเพิ่นได้ลูกลูกสองตัว มีแต่ควายหนุ่มกำลังอ้อๆว่าซั่น มาพี่ไม่ใกล้ได้เนี่ยไม่ให้เขากล้องดอก <laughs> ลงมาพี่ <laughs> มา ไม่ถามน้ำนี่นี่ โอ้ยเจ้าของควายเพิ่นก็อายกล้องพี่น้องเอ้ย <laughs> มามา มายืนใกล้ได้เลยถามเลยนี่
ถามมา
เอา อันนั้น เพิ่นได้ยักลูกยักโตแล้วเนี่ย
นี่ลาลูกมันสองตัวนี่ราคาอยู่นี่นะ
สองนี่ เอ อ ในมีแต่ควายลูกสอง
จะไปลูกสอง
ควายบ้านเฮาแหละพี่น้องแต่ว่ามันตัวใหญ่เด้ เพิ่นเลี้ยงดีนำเลี้ยงเพิ่นดี
มันก็มาหยอดลงมันอืดหยาคักไร
เออ ต้นกล้วยกับสวนหญ้าก็ถือเบิดสวนนึงแล้ว เกี่ยวต้นหญ้าให้ควายกิน เพิ่นบ่ได้ไปทางอื่นยากยากว่าซั่น หน้าที่เพิ่นคือขับรถไถขับรถดำพี่น้อง หาต่อเติมบ้านอีก เพิ่นเป็นสร้าง
มันหลุดด้วย
เพิ่นเป็นสร้างมึงดูเพิ่นเลี้ยงง่ายครับบ่หาดุดกินหญ้า
หากินเนี่ย
หาดุดกินหญ้ากินเฟี้ยง
ใบอ้อยตะกี้ ตั้งว่าหลายเนาะโอ้
เอ
คุณพระ
อควายจังไดมากินใบอ้อยแห้งบัดนี้ มันสิหวานนี่เนาะ
ไม่กินแต่ถ้ามันอ่อนมันนุ่ม
ใบอ้อยแห้งก็กินไป ลูกเพิ่นก็ไปตาสั่งตาสั่งพี่น้องอ้วนบ่มีกล้วยจ้อยหรอก
ลงหอดลูกเจ้าของอีนี่ก็ได้โอ้
อื ม นี่เจ้าของเพิ่นบ่ขายทางหน้าหรอกพี่น้องขายทางหลังเพิ่น <laughs> สร้างที่
เพื่อน
<laughs> เออ
ยืนเรื่อยอยู่
เออ เพิ่นยากหลายอย่างหลายอันพี่น้อง มีสองเฒ่าอยู่นำกัน เพิ่นว่ามาเปิดราคากล้วยให้แน่ว่าซั่น ลุงอ้วนผ่านมาก็เลยมาแวะถามข่าวถามข่าวเพิ่น สิขายไปยังล่ะสนุก เพิ่นว่าบ่ขายจะได้ยากคือ อีหยังนี่ตัวเป็นเจียวหัวเป็นน็อตว่าซั่น แต่ยี่กล้วยเพิ่นเต็มคอกพี่น้องเพิ่นทยอยขายออก ซุ่มขายออกก็งามซุ่มยังก็งาม ยังอยู่หาตัวบ่นี่ เพิ่นท้องมันแล้วมีลูกเพิ่นแล้วในท้องมันอ้างป้างอย่างปิ้งอยู่นี่ แม่นเอาไปก็บ่โดนนี่พี่น้องก็สิได้เพิ่มอีก จากหานี่เป็นเจ็ดเป็นแปดพุ่นน่ะ กล้วยเพิ่นหูหูทั้งหูทั้งเชียง <laughs>
นี่นาหักนี่มันนี่ด้วย
ขี่ได้บ่ล่ะนาย
ได้ได้
โอ้ขี่ได้จับได้บายได้เพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นว่า พี่น้องอยากได้ควายไปเลี้ยงมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้เฮ็ดงานเมืองนอกเมืองหน้ามีเงินมีคำกะ ฝากมาโทรมาโอนมา ให้พี่น้องให้พ่อให้แม่มาซื้อควายไปเลี้ยงไว้
หักคอหัก
เออผู้มีลูกมีเมียทั้งพี่ก็ได้ ผู้ไปหาเงินหาคำ
หักซอยหมด
หาโศกวันมันสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องผู้หาเงินหาคำก็ได้มาซื้อกล้วยไปเลี้ยงซอยไปที่เมยล่าได้นี่ พี่ละบ้านห้วยคู่หมู่สิบสี่ตำบลนาหนังพ้นพิสัยหนองคายพี่น้อง เพิ่นมาเอากล้วยไปเลี้ยงซอยแนวท่าน ขายบ่แพงดอกขายถูกๆ กล้วยเพิ่นก็เลี้ยงง่ายง่ายพุ่นน่ะ กินใบอ้อยแห้งเนาะ <laughs> กินใบอ้อยแห้งเฟี้ยงแห้ง
บ่เคยนอนน้ำอยู่มันเปียก
เออกันสินอนกับ มันหนาวบ่มันคือบ่ค่อยลงน้ำ กล้วยยามแล้งพี่น้องนี่สาไก่มีนี่สาอยู่ใกล้นี่ เลิกสามเมตรพุ่นแม่โคจกไว้ให้
หักซอยหมด
เออโอ้ยมึงดู
ติดสลานนี่เด่น
กินเฟี้ยงกินใบอ้อยแห้งแล้วก็ลงนอนน้ำ
นั่นนั่นนั่น
อืมอันอันนั้นลูกเพิ่นนี่ลูกเพิ่นได้เฮ้นี่
นี่หนูพุก
แม่นขาวๆนี่
เนี่ยนี่
เออ
น้องอังเปานี่
โอ้เพิ่นอ้างเงินลูกเพิ่นก็ได้เนาะ
น้องอังเปานี่ละ
เออ แม่บ่นี่ก็ได้
แม่เบิด
มีแต่กล้วยแม่พี่น้อง
นั่นนั่นนั่น
โอ้พ่อไปเลี้ยงอยู่ พวกน่ะ
เลือดเทื่อเลือดบ่ลูกหล่ะ
อืมเพิ่นได้จักขวบเออจักปีแล้วนี่ เฮ้ย
อะไรพวกนี้ถามคนถึงผู้คนดูแลครับ
เออผู้คนดูแลเตผู้เพิ่นเลี้ยง
แม่บ้าน
อันผู้นี้เป็นผู้ขับรถผู้ผู้หาเงินทางอื่น พวกที่ประมาณปีนี่แหละนี่เนาะเนี่ย ปีกว่า
เอออยู่บ้านนี่
เออกล้วยแม่อันนี้ได้ผูหรือแม่นี่ก็ได้
หนูพุก แม่แม่หนูพุกตัวเอาหนูพุกตัว
แม่นี่ก็ได้ อันนี้ลูกพุก
หนูพุกคนลกคนเนี่ย
เมื่อน่ะ เออ อันเทียเพิ่นอยากถอดตัวเลยเฮ้ย
ตอนนี้ตัว
ฮะ เทียมันอยากเอาอยากอยากได้ก็คมเงินบ่พอเห็นไหนเด็กถอดบ่นี่
ถาม
มือยกไปโลด
ถามแม่บ้าน
เออ ค่าแม่บ้าน
แม่บ้านว่าบ่ได้
<laughs> เออจะขอเบอร์โทรเพิ่นไว้ดอกพี่น้องยังโทรมาถามกันอีกทีนึง ยังโทรมาถามแม่บ้านเพิ่น สี่ขาดอยู่แล้วแม่บ้านว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> พ่อบ้านบ่มี
บ้านเราบ่ได้
ไว้เว้าบ่ได้ว่าซั่น
ผู้อาศัย
<laughs> เป็นผู้หาเป็นผู้อาศัยซื่อเพิ่น <laughs> เดี๋ยวลุงว่าสิลงเบอร์โทรไปให้ยังโทรมาถามแม่บ้านเพิ่นอีกทีนึง แม่บ้านมันเป็นผู้ห้องในห้องเอาเด้ราคาเก้าหมื่นว่าซั่น โอ้ยหาตัว มีแต่กล้วยแม่เบิดพี่น้องเอ้ย
โอ้เพิ่นเฮ็ดยังไง
โอ้เพิ่นก็พากันดูดกินอันนี้กินไปกินมาก็สิอิ่มนี่เนาะ
เอาหากล้วยมาเติมให้มันกิน
เออ เพิ่นก็มีหญ้ามีต้นกล้วยซับเสริมมีดอกว่า โอ้ราคางัวควายซุมื้อนี่พี่น้องเอ้ย เกษตรกร ผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ตกปีตกเดือนมา ปีนี้แห้งแล้งบัดนี้ พี่น้องก็พากัน เทขายงัวขายควายออก หนึ่งละกำลังใจพี่น้องเอ้ยกำลังใจบ่มีแล้วราคางัวก็ราคาควายก็ถูก หันหาหันอ่านเฮ็ดแนวอื่น สิบ่ดีก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่ว่าท่านว่าเอาคิดไป ผู้ใดมีหญ้างามหญ้าเขียว ถ้าอื่นก็มาไปเลี้ยงแน่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดควายเพิ่นเลี้ยงง่ายโพด งูพร้อม บ่พึดบ่ฟาด ตั้งกินก็บ่ตื่นบ่ท่วง โอ้ยอีหล่าอยากไปย้ายบ้านใหม่กินหญ้าเขียวหญ้างามบ่อีหล่า แต่กล้วยแม่ โอ้กล้วยคอกนี่พ่อไปเลี้ยงอยู่พี่น้อง มีตัวอ้วนตุ้ยๆ หูหู มึงรู้เพิ่นกินใบอ้อยแห้งเฟี้ยงแห้งพี่น้อง ราคาห้องพานพี่น้อง เก้าหมื่นมาหั่นเจ้าของเพิ่นว่า โอ้ยมากินใบ อ้อยแห้งเฟี้ยงแห้งไปแต่แซ่บแต่เนาะบัดนี้ เก็บภาพบรรยากาศ นำฝากพ่อพี่น้องเนาะครับ ตามที่เจ้าของเพิ่นเว้าละ ราคาห้องพานไปเก้าหมื่นพี่น้อง ต่อเลยนิดหน่อยเพิ่นว่า สนใจกระทักมาโลดเดี๋ยวลุงอ้วนที่ลงเบอร์ไว้ให้เด้อ นี่แหละหมองอยู่หมองเศร้าเพิ่น ผู้ หนึ่งก็ยาก นำหาเงินหาคำทางอื่น ขับรถ ผู้หนึ่งก็เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเพิ่นปลูกอ้อยพร้อมนี้พี่น้อง ปลูกอ้อยบ่หลายดอก ไร่สองไร่นี่แหละ แต่มันอยู่ใกล้หม่องน้ำมันก็เลยอุดมสมบูรณ์ ใครก็เลี้ยงควายอยู่บ่ทันเพิ่นว่า คันราคาควายเป็นสิวะ เอาคลิปนี้ก็เสียประมาณนี้แหละพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้ลุงอ้วนบ้านนากับพี่น้องคนทำงานคนใส่แรงงานนะครับ คนเหตุการณ์เกษตรเลี้ยงงัวเลี้ยงควายสู่ต่อไปพี่น้อง แต่ว่าของนี่ฟาร์มนี่ เพิ่นจะขายออกแล้วนี่ เบิ่งไปเลี้ยงซอยเพิ่นนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของอ้วนบ้านนาก็ได้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ